ดีครับที่พาเที่ยวครับ ลูกค้าแม่ค้าหลายครับนี่ ลูกค้าก็เยอะ ของขายดีมากครับ ดีครับ ปลาย่างไม่ทันแล้วครับปลาเผาตอนนี้เผาไม่ทันแล้ว ดูซูชิครับโอ้โหสุดยอดเลยครับของก็ดีจริง นี่ครับ เอาไม่ทันแล้ว
วาซาบิไหมจ๊ะ
นี่ครับเอาไม่ทันเลยครับวันนี้ สุดยอดสุดยอด นี่ครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ครับบ่ายโมงถึง1 ทุ่มทุกวันครับตลาดสระสี่เหลี่ยม ทำไม่ทันเลยครับซูชิ เป็นด้านหูหมูลาบเป็ดครับวันนี้
ต้มจิ้มลาบเป็ดไหมคะ
ทำไม่ทันแล้วครับวันนี้สุดยอดเลยครับ
อันไหนดีคะพี่3 ขีด 50เลย
ครับผม อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ครับผมบ่ายโมงถึง1 ทุ่ม ปลาก็ย่างไม่ทันครับ ย่างไม่ทันแล้วครับปลา เผาย่างไม่ทันแล้ว เร็วๆเร็วๆ เดี๋ยว ฝั่งนี้จะเป็นลูกชิ้นทอดครับ
ลูกชิ้นทอดอร่อยนะ
จ้าเอาไม่ทันแล้วลูกชิ้นทอดเอาไม่ทันอีกแล้ว
30ค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ค้า
ค่ะมีพะโล้นะคะ
ครับโอ้โหน่ากินจังเลย
ค่ะ
นี่ครับพะโล้
พะโล้ค่ะ
สัก50นะแม่ค้านะ
ค่ะได้ไปเดียวจ้า
ครับ ชมครับตลาดนัดวันอาทิตย์ครับสระสี่เหลี่ยมครับ โอ้ผู้คนพี่น้องเยอะแยะเลยครับวันนี้ วันอาทิตย์หยุดงานครับ สินค้าเราก็มีมากมายครับคนแน่นร้านทุกร้านเลยครับวันนี้ของขายดีมาก อย่าลืมนะครับมีโอกาสก็แวะมานะครับ ตลาดนัดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ครับ พี่น้องเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้
หมูหนึ่งก็มี
แน่นซอยครับครับ
ย่างเนี่ย ย่างอยู่ในเตาก็มีเนี่ยครับ
ครับโอ้อย่าลืมนะครับมีโอกาสก็แวะมานะครับตลาดนัดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ พี่น้องลูกค้าเยอะแยะมากมายครับแน่นทุกร้านครับตอนนี้
แบบปิ้งแบบย่าง
ของก็ขายดีกันทุกร้านเลยครับ ด้านกับข้าวครับฝั่งนู้นครับ มีของทำไม่ทันแล้วแม่ค้าขายดีมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านเสื้อผ้าอาภรณ์ครับ เจ้าของกับซอฟเซ็นเตอร์ครับ นี่เมียครับ
ทำไมคนไปไหนหมดเนี่ยเห็นงานอ่ะ
เสื้อผ้าหลายชิ้นหลายอย่าง
มาค่ะสวยๆค่ะ มาเลยค่ะ
ครับ
สวยๆค่ะมาเอาเลยค่ะ
ครับนี่ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นด้าน gift shop นะครับ ลุงเร็วๆเร็วๆ gift shop ของเล่นครับ อาหารทะเลก็กำลังลงครับ โอ้ครับ ผักครับ มะกอกครับ ไปจะตำมะคุ้งครับนี่ โอ้ สะเดาครับ
เท่าไหร่นะครับ 3 เลย 15
สะเดา
5เลย
น่ากินครับสะเดามาใหม่ๆเลย
มีกล่องใหญ่บ้างของ
มะพร้าวครับ แก่ยังป่ะ มีเนื้อไหม
ไม่เกไม่เกมีเนื้อแล้ว
นี่
เนื้อกำลังกินเลย
อ๋อ
ปาดกินแล้ว
จ้ะ พันช้อน
ข้าว
กาดเขียว พริกสดๆ ครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ครับบ่ายโมงถึง1 ทุ่มครับตลาดนัดสระสี่เหลี่ยม อันนี้จะมาชม ฝักบัวจิ๋ว นี่ครับกำลังทำครับ บัวจิ๋วครับ โอ้น่ากินครับทอดสองคนนู่นนะ ครับ เข้าไปดูนะตาอี๊ดพาเที่ยวนะ
ตาอี๊ดพาเที่ยว
ครับ
YouTube ป่ะจ๊ะ
ครับ YouTube
ได้ค่ะ
จะเห็นตัวเองเลยนี่ครับ สะอาดครับปลอดภัยไม่มีอะไรครับนี่ ขายดีมากครับ ถุงหนึ่งเบอร์เริ่มนะครับ20 บาท
ถุงละ20 บาท10 ชิ้น
ครับ
ชิ้นละ2 บาท
ครับ น่ารักดี อันชิ้นละคำพอดีเนาะ นี่ครับ
ผ่านมามาชิมนะคะ อยู่บ้านเหลื่อม
ครับตลาดบ้านเหลื่อม
ตลาดบ้านสระสี่เหลี่ยม
ตลาดบ้านสระสี่เหลี่ยมเนาะครับวันอาทิตย์นะครับผม
และวันพฤหัส
ครับและวันพฤหัส บ่ายโมงถึง1 ทุ่มทุกวันครับวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับขอโทษพูดผิด นี่ครับน่ากินมากครับ ฝั่งนี้จะเป็นพิซซ่า พิซซ่าครับ กำลังผลิตครับ20จ้า นี่ครับ ติดแล้วครับโรตี นี่ ทอดนี้ครับแล้วก็มาพักนี้ นี่ครับ พักครับ แล้วก็นี่ปรุงราดหน้าแล้วครับ โอ้น่ากินครับ30 บาทครับ น่ากินมาก ครับนี่ครับ มีโอกาสก็แวะนะครับตลาดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์นะครับสินค้ามากมายเลยครับ ของเรา
มักถุงใดหิวเลยครับผม นึงก็หิวอิ่มเอ้ยแกง
ขอบคุณมากนะครับฝั่งนี้จะเป็นด้านไข่เป็ด เป็ดบ้านนะครับ เพิ่งมาถึงครับ แผงละ100ก็มีครับไข่เป็ดบ้าน ไข่บักง่ายครับ
คุ้มและถูกมากค่ะ
ถูกมากครับ ขอบคุณมากนะครับ จะพามาดูวิธีทำโรตีครับ
ได้ป่ะ ได้ไหม นั่นเดียว
โรตีอินเตอร์ครับนี่
<laughs> นี่มาบรอถามนี่ว่าแล้วก็เดินไปเนี่ย
น่ากิน ครับ
<laughs>
น่ากินมาก
ได้
ครับ นี่ครับคือเครื่อง ไข่ครับ กล้วยหอม มาเลยนายมาเลย ครับนี่
ไหนบอกจะรอรุ่นกดเต็มใจไม่อยู่นี่
ใจไม่อยู่เลยค่ำ
ตอนนี้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวจะทำไม่ทันหมดแล้ววะค่ะ
5 โมงเนาะเขานับทุกวันเนี่ยมันเป็น4 โมงเนาะ กำลังทอดครับ น่ากินมาก แต่ยังไม่ได้ใส่หน้า ร้อนๆเลยครับ นี่ครับ มาเสร็จแล้ว เอามาข้างให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน คือแป้งที่เราตีมาครับ อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์บ่ายโมงถึง1 ทุ่มทุกวันครับตลาดสระสี่เหลี่ยม สินค้า มากมายครับส่วนมากจะเน้น ประเภทอาหารการกิน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านผลไม้ครับ ลูกพลับลำไย
ยังได้
ครับ น่ากินเป็นด้านส้มสายน้ำผึ้ง ครับส้มเขียวหวาน มะม่วงแก้ว อันนี้ไม่พกเหรียญจ้ะ ข้าวมันไก่
อ้าวนี่มาถ่ายร้านเปล่าเลย
เร็วๆเร็วๆ <laughs> ครับน่ากินครับ ชุดเท่าไหร่นะ
20 บาท
20 บาทไว้ได้ตั้งเยอะเลยครับจานบักใหญ่เลย
เต็มจานเลยค่ะ 20
เต็มจานปลอ ฝั่งนี้จะเป็นด้านแม่ค้ากำลังมาครับในขนมปังยังไม่ลงเลย อันนี้ก็ซูชิครับกำลังเสริมหน้าครับ มาเมื่อไหร่ก็เจอแต่กำลังปรุง ลูกค้าก็ยืนรอครับ
ใช่ครับทำมาวันนี้ มาเร็ว
รู้ว่า
วันนี้เครื่องไม่เสียเวลา
ก็ไม่เสียเวลามาเร็วอยู่เนาะ
ครับ
ครับนี่ครับคือวิธีการใส่หน้าครับ สะอาดครับของเราทำใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันครับ
ครับ สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ ฮัลโหล
โตครับ
เนี่ยไอ้น้อยมึงตีไก่ไม่มาเช้านี่
มาสวยครับ
ไม่ส่งไก่นี่
เช้าไปดูก็ตีอยู่
เนี่ย ข้าวมันไก่ครับ เพิ่งลง ตรงนี้จะเป็นหอมกระเทียมพริกแห้ง ตาสามรสครับ
พุทราสามรสค่ะ อร่อยค่ะชิมได้ค่ะ
ครับ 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 ชิมดูครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมอย่างหนึ่งปลาสดครับ
นิลก็ใหญ่ทับทิมก็งาม
โอ้โห
ปลาดุกยิ่งเอฟเลย
น่ากิน ครับนี่ครับปลาสดๆจากดอนเป้า
สดแน่นอนทุกตัวครับ
ครับ
ทุบหัวแล้วเผาเลย ไม่มีการเอาปลาเก่ามาเผา
คึกคักคึกคักเนาะ
สวัสดีจ้า
จ้า
ฝั่งนี้จะเป็นด้านปลาเผาครับ
จะหาขโมยตะแกรงแค่นะ
ทุบสดแล้วเผาเลย
ครับ ร้อนๆ เผาครับ โอ้น่ากินครับหอมกลุ่นเลย ได้เลยครับ ครับแม่ค้ากำลังมาครับกำลังลงของกัน หมูต้มสดๆครับวันนี้
ก็ดีคิดยังครับ
กำลังลงสวัสดีครับ KFC ว่านี่หมอเป็นลมครับ สวัสดีจ้าเจ้
ทำไมหมอเป็นลม
เจ้ขายดีวานนี่จังว่าโอ้ หมอเป็นลมเลยคนเยอะมากครับ
อันนี้เป็นยังไงเงียบ
มาเดินเที่ยวชมตลาดวันอาทิตย์ครับ สระสี่เหลี่ยม ตรงนี้จะเป็นด้าน ถังกะละมัง น้ำยาล้างจานไม้แขวนครับ กระดาษทิชชู่เครื่องครัวทุกอย่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้าน ของกินครับ ไข่น้ำ ครับ กล้วยวันนี้มีอันยังกับหมูสมดิ
สมหมู
สมหมู ครับเป็นด้านไข่ปิ้งครับ
โรตีเท่าไหร่
จะแซ่บจะแซ่บ เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายไปค่อยๆไข่ด้านครับ ที่ให้แต่ถ่าย
กรอบร้อนๆ
นั่นดิ เจ้าของบ่ทำสักที
ใจร้อนๆได้ไงวันนี้
เออ
อร่อยสุดแหละ
ครับนี่ครับกำลังทำครับกำลังลงแม่ค้าโรตีอินเตอร์ ครับเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นสับปะรด ห้วยมุ้ย ครับพร้อมยัง พร้อมเลยเนาะ เป็ดไก่ครับนี่ไก่บ้านครับมีหลายราคาครับผม ไก่บ้านตัวเบ้อเริ่มครับ แล้วก็จะเป็นด้านหนู นาแท้ครับนี่โอ้ย200ตกโลกว่าเลยนี่200ตัวยังใหญ่ครับ นี่จะเป็นปลากด ปลาหลด ครับ น่ากินครับ มะนาว มะพร้าวครับฟักทอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้าน น้ำมะพร้าวปั่น
กินหวานตาแก่
มาอีกแล้วครับผม
มาแล้วครับสดๆใหม่ๆกันเลยครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
เอ๊ะเอามะพร้าวนะ
เอา ฮะ
มะพร้าวปั่นครับมีหลายชนิด
เอามะพร้าว เอามะพร้าวปั่นแก้วหนึ่ง
ครับครับทอง ครับ เป็นด้านผักสดๆครับ บัว ฝักยาวแตงกวา หรือจะเป็นด้านพุทราสามรสครับ นี่ น่ากินน่ากินครับนี่ขายถุงเท่าไรเจ้
40 บาทโลหนึ่ง
40 บาทครับ1 กิโล ครับซื้อฝากลูกฝากหลานได้นะครับ
เทรถตีรถตีรถกับรถไหมคะ
<laughs> จะมีอะไรอีกนั่น ขนุนบ่ ตรงนี้ก็จะเป็นด้าน ผัก กำลังเลี้ยงครับ มาคำแถะแม่ค้า
ทำนี้ยังไม่3 โมงเลย
ผักจะมีแต่งามๆเลย
เบอร์ตะเบอร์ด็อก
ว่าโอ้ แม่เว้ย ยังอ้ว
ตอนเกณฑ์เบอร์ด็อก
ตัดมาใหม่ๆเลยครับ เนี่ยผักกาดขาวอ่อนยั่วเลย น่ากินมากเอ้ยเนาะป้า ใส่ก็อะไรก็ลอยเนาะแบบนี้ กาดขาวครับ อันนี้ก็เป็นด้านกับข้าวครับ มาอีกแล้วครับกับข้าวน้ำพริกปลาทู จิ้มกับหน่อไม้ต้ม อ่อนๆครับ เป็นด้าน ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูครับ ผัดหมูใส่หน่อไม้ดองเดียวกัน ครับ ผัดอะไรจ๊ะ
ผัดวุ้นเส้นค่ะ
แม่ค้า โอ้ผัดวุ้นเส้นอีกแล้วครับหนุ่มแต่ยังไม่เห็นวุ้นเส้นเลยน่ากินมากครับร้อนๆเลย หุยห้วน
ต้มจืด
ครับต้มจืด ฝั่งนี้จะเป็นด้าน
มาค่ะ
กล้วยทอดมันทอดจ้ะ มันร้อนเลยมาคนเดียวเลยจ้าแม่ค้า
ค่ะมาคนเดียวค่ะ
โอ้ทำไมจะทำทันเนี่ย มันเร็วๆเด้อวันนี้คนเยอะอีกแล้ว ได้อีกหนึ่งวัน อย่าลืมนะครับตลาดสระสี่เหลี่ยม วันอาทิตย์ครับบ่ายโมงถึง1 ทุ่ม ฝั่งนี้ก็กำลังลงครับ เป็นพวกน้ำดื่มลูกชิ้นนึ่ง อันนี้แม่ค้ากำลัง หมกมุ่นกับการปรุงเลยครับ วันนี้มาสองคนนี่
สองคนกลับหมดแล้ว
จ้า
โอ้
ลูกน้องกลับกรุงเทพหมดแล้ว
โหลูกน้องกลับกรุงเทพหมดเหรอ เอาละครับสู้ๆอย่างนั้นนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ